เวียดนามกำลังจะแซงไทย ประโยคนี้เราได้ยินกันมาเป็น สิบ ปีแล้วครับ หลายคนฟังจนชินชา หลายคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก แต่เชื่อไหมครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือปี สองพันยี่สิบหก นี้ สิ่งที่เราเคยมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว หรือเป็นแค่การคาดการณ์ทางสถิติ มันกำลังกลายเป็นความจริงที่ขยับเข้ามาประชิดตัวเรามากที่สุดในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจอาเซียน วันนี้เราไม่ได้จะมาพูดกันแค่เรื่องตัวเลข GDP แบบผ่านๆ แต่เราจะมากระเทาะเปลือกดูว่า พายุเศรษฐกิจลูกที่กำลังพัดผ่านเวียดนาม และพายุอีกลูกที่กำลังโถมใส่ไทย มันกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าภูมิภาคนี้ไปอย่างไร ทำไมเราถึงเริ่มได้ยินเสียงเตือนภัยดังขึ้นเรื่อยๆว่า ถ้าไทยไม่ขยับตอนนี้ เราอาจจะกลายเป็นคนป่วยแห่งอาเซียน ในขณะที่เวียดนามกลายเป็นพยัคฆ์ตัวใหม่ที่สมบูรณ์แบบที่สุด เรามาเริ่มที่ตัวเลขที่เป็นหมัดฮุกสำคัญก่อนครับ ถ้าย้อนไปเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อน ขนาดเศรษฐกิจไทยใหญ่กว่าเวียดนามหลายเท่าตัว แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เวียดนามทำสิ่งที่โลกต้องตะลึง ด้วยอัตราการเติบโตของ GDP ที่สูงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ไทยเราประคองตัวอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์กว่าๆ ตัวเลขนี้บอกอะไรเรา มันบอกว่าช่องว่างที่เคยห่างเป็นกิโลเมตร ตอนนี้มันเหลือเพียงไม่กี่เซนติเมตรแล้วครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ นักวิเคราะห์หลายสำนักคาดการณ์ตรงกันว่า มูลค่าเศรษฐกิจรวมของเวียดนาม มีโอกาสจะเบียดไทยขึ้นเป็นเบอร์ สาม ของอาเซียนได้เป็นครั้งแรก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข แต่มันคือเรื่องของความเชื่อมั่นในสายตานักลงทุนระดับโลก คำถามสำคัญคือ เขาทำได้อย่างไร และเราพลาดตรงไหน ถ้าเรามองไปที่เวียดนาม สิ่งที่เราเห็นคือความกระหายครับ รัฐบาลเวียดนามเดินเกมรุกหนักมากในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน เขาไม่ได้สร้างแค่ถนน แต่เขาโหมลงทุนในระบบโลจิสติกทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นสนามบินลองทัน ที่ตั้งเป้าเป็นฮับใหม่แทนที่สุวรรณภูมิ หรือการเร่งโครงการรถไฟความเร็วสูงสายเหนือใต้ เพื่อเชื่อมโยงการผลิตจากจีนลงมาสู่ท่าเรือน้ำลึกของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดคือ นโยบายดึงดูดการลงทุน ที่เวียดนามใช้ความได้เปรียบจากสงครามการค้าจีนสหรัฐ วางตัวเป็นฐานการผลิต China Plus One ที่ได้ผลที่สุด ตอนนี้บริษัทเทคโนโลยีระดับโลกอย่าง Samsung Apple ผ่านซัพพลายเออร์อย่าง Foxconn หรือแม้แต่โรงงานผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ ไม่ได้มองเวียดนามเป็นแค่แหล่งค่าแรงถูกอีกต่อไป แต่เขามองเวียดนามเป็น strategic location หรือจุดยุทธศาสตร์ที่ขาดไม่ได้ไปแล้ว ในขณะที่ไทยเราซึ่งเคยเป็น Kitchen of the World และ Detroit of the East กำลังเผชิญกับภาวะที่เรียกว่าเครื่องยนต์เก่า ลองมาดูที่อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยครับ นี่คือหัวใจหลักของเศรษฐกิจเรามาตลอด แต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ เราเห็นภาพชัดเจนว่าโลกกำลังเปลี่ยนจากรถยนต์น้ำมันไปสู่ อี วี อย่างถอนตัวไม่ขึ้น แม้ไทยจะพยายามดึงค่ายรถ อี วี จีนเข้ามา แต่เวียดนามเขามี VinFast ซึ่งถึงแม้จะล้มลุกคลุกคลานในช่วงแรก แต่เขากำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าเขากล้าที่จะมีแบรนด์ชาติของตัวเอง และสร้าง Ecosystem ของตัวเองขึ้นมา ในขณะที่ฐานการผลิตรถยนต์สันดาปในไทย เริ่มมีการปิดตัวหรือลดกำลังการผลิตลงเรื่อยๆ นี่คือสัญญาณอันตรายที่บอกว่าอุตสาหกรรมหลักของเรากำลังถูกเขย่า และสิ่งที่น่ากังวลที่สุดในวิกฤตครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องโรงงาน แต่มันคือเรื่องของคนครับ ไทยเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ เรากำลังเป็นประเทศที่แก่ก่อนรวย กำลังแรงงานลดลง ผลิตภาพแรงงานไม่ได้เพิ่มขึ้นตามค่าจ้างที่สูงขึ้น แต่ที่เวียดนามเขามีสิ่งที่ไทยเคยมีเมื่อ สามสิบ ปีก่อน นั่นคือ Golden Demographics ประชากรกว่า ร้อย ล้านคน และส่วนใหญ่เป็นวัยทำงานที่มีความทะเยอทะยานสูง คนหนุ่มสาวชาวเวียดนามตอนนี้ ทุ่มเทให้กับการเรียน coding การเรียนภาษาอังกฤษ และการเป็นเจ้าของธุรกิจ นี่คือขุมพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ทรงพลังที่สุดที่ไทยกำลังสูญเสียไป กลับมาดูที่ปัญหาภายในของไทยกันบ้างครับ เรามีปัญหาหนี้ครัวเรือนที่สูงเป็นอันดับต้นๆของภูมิภาค ซึ่งมันเหมือนโซ่ตรวนที่ล่ามขาคนไทยไว้ เมื่อคนมีรายได้ไม่พอจ่ายหนี้ การบริโภคในประเทศก็นิ่ง ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็ตายกันระนาว รัฐบาลจึงต้องกู้เงินมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น จนหนี้สาธารณะเราขยับขึ้นชนเพดาน ในทางกลับกันเวียดนามยังมีช่องว่างให้กู้เงินมาลงทุนในโครงการระยะยาวได้อีกมหาศาล เพราะวินัยการคลังเขายังมีเพดานที่กว้างกว่าเรา แต่ในบทวิเคราะห์นี้ผมไม่ได้จะบอกว่าไทยไม่มีหวังนะครับ เพราะถ้าเรามองลึกไปที่ความมั่งคั่งรายบุคคล ไทยเรายังนำอยู่ครับ รายได้ต่อหัวของคนไทยยังสูงกว่าเวียดนามเกือบเท่าตัว ระบบสาธารณสุขของเราดีกว่า ระบบการธนาคารเราแข็งแกร่งกว่า และการท่องเที่ยวของเรายังเป็นแม่เหล็กดึงดูดคนทั้งโลกได้ดีกว่าเวียดนามหลายขุม แต่สิ่งเหล่านี้มันคือบุญเก่าครับ ถ้าเรามัวแต่กินบุญเก่าโดยไม่สร้างบุญใหม่อีก ไม่เกิน สิบ ปีต่อจากนี้ ความมั่งคั่งที่ว่านี้ก็จะถูกทำลายลงด้วยการสูญเสียขีดความสามารถในการแข่งขัน สิ่งที่ไทยต้องทำและต้องทำเดี๋ยวนี้ในปี สองพันยี่สิบหก คือการรีเซ็ตตัวเองครับ เราต้องเลิกฝันถึงการเป็นโรงงานรับจ้างผลิตราคาถูก เพราะเวียดนามเขาเอาชนะเราตรงนั้นไปแล้ว เราต้องขยับไปสู่digital economy อย่างจริงจัง ต้องสร้าง High Skill Labor และต้องเปลี่ยนจากการเป็นผู้ซื้อเทคโนโลยี มาเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีให้ได้ หรืออย่างน้อยที่สุดคือการเป็นศูนย์กลางโลจิสติกและการเงินที่เวียดนามยังตามเราไม่ทัน การที่เวียดนามจะแซงไทยในปีนี้ จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจถ้าเราดูจากความพยายามของเขา แต่มันควรจะเป็น wake up call หรือเสียงนาฬิกาปลุกดัง ๆ ให้กับภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนคนไทยทุกคน ว่าโลกวันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การเป็นที่หนึ่งในอดีตไม่ได้การันตีว่าเราจะไม่อยู่ที่โหลในอนาคต สรุปสุดท้ายครับ เวียดนามแซงไทยในแง่ขนาดเศรษฐกิจรวมมีโอกาสเกิดขึ้นจริงในปี สองพันยี่สิบหก นี้แน่นอน แต่ชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การวัดกันที่ว่าใคร GDP เยอะกว่ากัน แต่อยู่ที่ว่าใครจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชาติ ให้ก้าวข้ามผ่านโลกที่ผันผวนนี้ไปได้ดีกว่ากันมากกว่ากัน เวียดนามกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นที่ร้อนแรง ส่วนไทยกำลังอยู่ในจุดหักเหที่สำคัญที่สุด ถ้าเรายังเดินด้วยความเร็วเท่าเดิม ในขณะที่คู่แข่งกำลังวิ่งด้วยความเร็วแสง วันนั้นคำถามที่ว่าเวียดนามจะแซงไทยเมื่อไหร่ จะไม่มีใครถามอีกต่อไปแล้วครับ เพราะคำตอบมันจะปรากฏชัดเจนบนสายตาชาวโลกไปเรียบร้อยแล้ว